รัฐบาลออกมาเตือนให้รับมือกับพายุคัลแมกีที่จะกระทบไทยในช่วงวันที่ 7-9 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ให้ทางเกษตรกรและชาวเรือให้ระวังฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะสำหรับฝนยังไม่หมดกันง่ายๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ทางรัฐบาลค่ะได้ออกมาเตือนให้รับมือกับพายุลูกใหม่ที่มีชื่อว่าคัลแมกีค่ะ โดยวันนี้ค่ะ 4 พฤศจิกายนค่ะ รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีอัยรินทร์ค่ะ ได้ออกมาเตือนให้ประชาชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะเกษตรกรและชาวเรือค่ะ ให้เฝ้าระวังผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นคัลแมกี ที่กำลังเคลื่อนเข้าทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นะคะ จะขึ้นฝั่งเวียดนามในช่วงวันที่ 6-7 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก่อนจะอ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคอีสานของไทยเราในช่วงวันที่ 7 พฤศจิกายนค่ะ นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้นะคะ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ จะมีฝนตกหนักขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ แล้วก็พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากค่ะ ส่วนทางภาคใต้ค่ะ ก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีคลื่นลมแรงค่ะ โดยเฉพาะวันที่ 5-7 พฤศจิกายนนี้ คลื่นอาจสูงถึง 2-3 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ทางรัฐบาลค่ะ จึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เกษตรกรควรเร่งป้องกันความเสียหายต่อผลผลิต และดูแลสุขภาพในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงกันไว้ด้วยนะคะ พร้อมให้ติดตามการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วยงานราชการอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝนฟ้าเดี๋ยวนี้มาเร็วไปเร็ว และอันตรายก็มาเร็วเช่นกันค่ะ ใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็อย่าลืมเตรียมตัวรับมือเฝ้าระวังกันไว้ด้วยนะคะ